สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าจากพิมพ์พิมพ์อุดรทูยูเคพี่น้องจ้า ช่วงสายๆเนาะค่ะเนาะในวันที่ฝนตกหนักนะคะพี่น้อง หาแนวกินต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้มบะเขือซุป <laughs> มาเด้อมากินซุปบะเขือสาวพิมพ์พี่น้องเอ้ย ซุปมะเขือนะคะซุปมะเขือ ดังเบบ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 เลย ต้มซุป ซุปใส่ปลาเค็งเครื่องนึงนะคะพี่น้องค่ะน้องตัวมาให้นะคะเนาะปลาเข็งปลาเข็งย่างย่างปลาเข็งก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องค่ะมีคูแนวแล้วก็เอ่อ นี่พี่น้อง เหลืออยู่เครื่องนึงก็เลยสิซุปใส่กับมะเขือนะคะพี่น้องค่ะปลาเข็งใหญ่เด้อพี่น้องค่ะปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ แล้วก็อันซุปเห็ด น้องตูล่ะ มื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะก็สิซุปใส่น้ำกัน สมเสเตมาเข้าไปมันก็แซ่บตัวพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะข่อยไปใส่บ่ได้เนาะฝนมันตกเด้เฮ็ดได้น่ะ <laughs> ทำใจลำบากทำใจลำบาก ในระยะที่ รอเอ่อ มะเขือสุกนะคะ มันตำมะพริกทาพี่น้อง ตำพริกตำพริกตำพริกรอเลยหอมบ่มีนะพี่น้องมีแต่หอมหัวหัวหอมนะคะพี่น้องค่ะ ตำพริกรอเลยจ้า เอ้ย หอมใส่ก่อน ก่อนจะเอาบักเขือลงเนาะค่ะเนาะ ถ้าหอมมันนี่ก็แซ่บอยู่ดอกใส่หอมเดียวนั่นแหละเพราะว่า หอมซุ่มหนึ่งอยู่ในอันซุปไปเห็ดน้องตู่แล้ว หอมลงไปโอ้ยฟงมาโลกโปกเปกฟงผากผากปันนี้โอ้ย โคกน้อยนะคะพี่น้อง <laughs> เอาทำไมเมียฝรั่งโคกน้อยแท้ <laughs> สิว่าแล้วพี่น้อง <laughs> โคกข่อยมันหน่อยแต่ใดพัดใดล่ะพี่น้องคะ <laughs> เออ ได้อยู่ได้อยู่ ใบปลาก่อนพี่น้องคะใบปลา ต้มคิดว่าสุกแล้วมั้งมะเขือนี่ ต้ม เอาแบบ ก็ต้องให้มัน เละเกินนะคะพี่น้องค่ะ ปลาเข็งใหญ่ มันเย็นดินี่ก็เลยใบยากขอบอน ขอบอุ่นเนาะค่ะเพราะว่า ไม่จำเป็น ประหยัด ประหยัดไฟพี่น้องค่ะ <laughs> ใส่ไปใส่ไป คือบ่ปากนั่นละพิมพ์บัดติ <laughs> ก็ อันตั้งจิตตั้งใจอัน ใบป่าพี่น้องค่ะ มา ได้ยินเสียงฝนมาพี่น้อง ยังตกอยู่เด่นแซะๆอยู่ พอละ ตำก่อน ล้างมือก่อน มะเขือใส่ลงไป ซุปมะเขือ ซุปเห็ดใส่ลงไป ตำ ฟังหมู่เพิ่นขึ้นไล่ไปนำเฮ็ดแนวกินไปพร้อม บ่ต้องตำมันแหลกคักพี่น้องมันบ่ได้ยำ ใส่น้ำปลาร้านะคะพี่น้องค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ พ่อบ่ต้องใส่หยังมากมาย น้ำปลาร้านี่มีผู้แนว แต่ว่า ใส่ข้าวคั่วก่อนพี่น้อง น้ำปลาร้านี่มีทั้ง มีทั้งผงชูรสมีทั้ง กินไหมสุดยอด กินอย่างสุดซึ้งเลย เสร็จแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วเด้ ซุปมะเขือ แซ่บปะ อู้ย ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่ง มึงพี่น้องซุปมะเขือข่อยมาเด้อมาเด้อมาไปกินน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผักกะสิมี แตงเนาะค่ะนะพี่น้องค่ะมึง แตงยังไม่ล้างดอก ถั่วพลูเนาะค่ะ ถั่วพลูถั่วพลู แตงสองลูกนะคะพี่น้องค่ะ ลิ้นไหม้นะคะ ลิ้นฟ้านะคะพี่น้องค่ะ นั่นแหละเด้อมาไปกินน้ำกันกับสาวพิมพ์เด้อค่ะพี่น้องค่ะมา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 ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้สาวพิมพ์มาโดยตลอดนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์สาวพิมพ์นำเด้อพี่น้องเด้อ โรคอย่าได้ภัยอย่าผ่านมารอย่าใกล้คิดสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกทุกคนและกำลังแรงใจของสาวพิมพ์ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะไปกินน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ